วันนี้ เราจะมาทำ หลามปลาช่อนแล้วก็หลามหนูนานะครับผมนี่ เราก็ ตัดเป็นแบบนี้นะครับฝาปิดทำสองกระบอกนะครับ กระบอกนี้จะเป็นปลาช่อนนะครับ กระบอกนี้จะเป็นหนูนาสองตัว เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำกันเลยครับ เราก็ทำปลาเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เอาปลาช่อน หนึ่งตัวใส่ลงไปนะครับเดี๋ยว เราจะใส่เครื่อง
เอาผิดเราไม่ได้เกิด
เข้าไปนะครับนี่
เอาเลยเหรอ
ครับเครื่องเราที่จะโรยใส่หลาม ครับเราจะหลามกัน3เมนูครับวันนี้ ไอ้นี่หนูนาครับ นี่บ้องมันเราจะใส่ในกระบอกไม้ไผ่บ้องนี้นะครับ
นะครับแล้วก็จุดไฟดูดเลยครับ
ใส่กระบอกไม้ไผ่นะครับ เอ้ยเราต้องเรียกกระบอกเนาะ
เรียกกระบอกอะเรียกบ้องไม่ได้
ถ้าเรียกที่บ้องยังไงยังไงอยู่นะ
เรียกกระบอก
<laughs> อ๋อผมเรียกผิดเราต้องใส่กระบอกบอกไม้ไผ่นะครับนี่ ใส่นี่แล้วก็ เราก็จะมีฝาปิดด้วย นี่ ฝาปิดนี่อย่างนี้
ใส่ชีลาวไหมใส่ชีลาวไหมใส่ชีลาวเป็นอ่อมเลย
นี่ใส่อะไรด้วยครับ
ผักชีลาว
รากไหมใส่รากมันด้วยใช่ไหม
เราไม่ใส่ใบครับใส่ราก
ใส่รากด้วยนี่ครับ เชฟลิด เอาแต่ผักนะครับไม่เอานิ้ว <laughs> นี่คลุกเคล้าเข้ากันนัวแน่นอนครับ
ครับ เอาครับเปิดบ้องเลยครับอ๋อเปิดกระบอกเปิดกระบอก
อ๋อ ปวดกระบอกครับผม
ไม่ชินเลย
บ้องมันดู ยังไงยังไงอยู่ นี่ครับ นี่ครับ
สะอาดยัง
นี่ล้างแล้วนี่
เอาเลยเนาะ
เอาใส่ไปเลยเดี๋ยวมันเยื่อมันเฉยๆแล้ว ค่อยๆยัดนะครับ นี่ <laughs> ทีละน้อยทีละน้อย นี่ ใส่น้ำไปสักนิดไหม ไม่ต้องมั้ง
ใส่ครับใส่กันเค็มครับ
ใส่ กันเค็ม เราจะเหยาะน้ำดื่มสักนิดนึงนะครับ พอไหม นะ
โอ้ครับเดี๋ยวน้ำหนูมันออกอีกครับ
กำลังพอดีนะเดี๋ยวมันก็ไอ้นี่ออกนะ จะขาดความอร่อยไปนะ เดี๋ยวเราก็จะสับไก่ต่อนะครับ แน่นอนครับ นี่ ใส่ลงไปครับ
เอ้ยปลาถูกแล้ว
น้ำปลา วิถีบ้านๆน้ำตาลด้วยล่ะ
อะไรอ่ะ
อีกนิดนึง เพิ่มความกลมกล่อมของรสชาติ ให้ครบทุกรสชาตินะครับ คลุกเคล้าครับเมื่อกี้น้ำปลาใส่นิดเดียว ไม่ต้องใส่เพิ่มนะครับมันเค็มอยู่แล้วที่มือเราเขาเรียกว่าลดมือ
โอ้ใครตำเบาไปกะเพราเลย
ใส่อะไรอีกพี่
ในตู้มีต้นหอมผักชีไหม
ต้นหอมผักชี เราจะเหยาะน้ำนิดนึงนะครับ นี่ โอเค เราจะ แล้วก็ปิดฝาครับ นี่ไอ้นี่หนูนะครับนี่ ปลาช่อนนะครับปลาช่อนนานะครับแล้วก็เหลือ ไก่อีกนะครับเดี๋ยวเราจะหลามทั้ง3อย่างนะครับวันนี้เริ่มแล้วครับนี่ เผาเลย เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าในการหลาม ปลาช่อนแล้วก็หนูนาแล้วก็ไก่นะครับจะเป็นยังไงนะครับ สีนะครับน่าจะได้แล้วนะครับ นี่เดือดแล้ว สุกแล้วนี่
ตัดไหน
แต่มันต้องเผ็ดแต่เราไม่เอาเผ็ดไง
ใช่ถ้ามีเครื่องจะตัดไหน
อันนี้อีน้องหนูไอจิมอันนี้น้องหนู
หนูอม
ไอ้นี่หนู
เออนี่หน
ไอ้นี่หนูไอ้นี่หลามหนูนี่ไก่นี่ปลาไอ้นี่อ่อมต่างหาก
ูอันนี้ไก่ นี่ปลาอันนี้ออมออม
นี่ครับ
นี่ปลาแดงคือ
เสร็จเรียบร้อยนะครับ
เสร็จเรียบร้อยมันเหลือดับเนี่ย
เอาภาพไว้ก่อนอร่อยไว้ทีหลัง
เออ
ไม่กะว่าจะมาทำหลามอยู่แล้วเนี่ย
ใจนะเห็นบางใหญ่หนูเบียร์บางใหญ่
พอดีเลย
อร่อย
พอดีได้ปลาได้อะไรพอดี
ไม่ถ้ามันมีคนละไม้คนละมือมันก็โอเคไงมันจะได้เสร็จเร็ว
นี่กันนี่เนี่ย ก็เสร็จเร็วนี่แหละ